สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง และพลังเงาชั้นสูง มากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ
วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับ ผู้ที่เกิดในวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ
ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีดวงเกิดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงรายละเอียดเฉพาะรายบุคคลเพิ่มเติมมากขึ้น ตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ
แล้วครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิ ด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน 10 ใบให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Page of Swords ไพ่ใบที่2 Judgment ไพ่ใบที่3 Five of Swords ไพ่ใบที่4 Three of Pentacles ไพ่ใบที่5 The Hierophant ไพ่ใบที่6 Two of Cups ไพ่ใบที่7 The Chariot ไพ่ใบที่ 8 Queen of Wands ไพ่ใบที่ 9 Nine of Cups และไพ่ใบที่ 10 ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Two of Swords เอาล่ะครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดภายในวัน พุธประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ เหตุการณ์ในอนาคตของคุณก็คือ ไม่ควรที่จะรับบุตรหลานบริวารเด็กๆในวงงานเข้ามาในเดือนนี้ เพราะว่า อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ โดยเฉพาะเด็กที่เป็นผู้ชายนะครับ ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ เดือนนี้ แล้วก็จะมีการเซ็นเอกสารสัญญาด้านกฎหมายเกิดขึ้น หรือตกลงด้านกระดาษเอกสารบางอย่าง ขอให้ตัวคุณใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบทุกครั้งจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ แล้วก็จะมีการรวมญาติเกิดขึ้นในเดือนนี้ ญาติสนิทที่ไม่ได้เจอกันมานานจะกลับมาเจอกันโดยไม่ได้คาดฝันมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดี ในขณะเดียวกันก็โดนติฉินนินทาเล็กน้อย ก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน การถกเถียงเล็กน้อยจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ และ พี่น้องเพื่อนสนิทช่วยเหลือเรื่องเงินทองได้ดีในระดับปานกลาง ไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับ ในเดือนนี้ตัวคุณอาจมีโอกาสเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับเรื่องพระ ศาสนาโบสถ์วัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการทำบุญสุนทาน ทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แคล้วคลาด ปราศจากอุบัติเหตุทั้งปวงนะครับ และยังแสดงว่า อาจได้เจอครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นอาจจะได้เจอพระสงฆ์องค์เจ้าหรือได้เจอครูบาอาจารย์นะครับ เขาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีนะครับ และอริศัตรูจะเกิดขึ้นได้จากผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงนะครับ คุณก็ต้องเอาใจผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงให้มากขึ้น การทะเลาะกันในอนาคตจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือผิดใจอะไรกันบางอย่างนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอการทะเลาะจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าดูคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายก็จะเข้ามาเอาใจคุณ นะครับ หรือมีความสนิทมากเป็นพิเศษ มีแต่ความเมตตามอบให้กับตัวคุณนะครับ ด้วยความรักและหวังดี และตัวคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศในเดือนนี้ด้วยนะครับ สามารถเดินทางได้ปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุ เดินทางไปติดต่อเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็จะมีลักษณะของการ เหน็ดเหนื่อยทุลักทุเลกับการงาน แต่ว่าจะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นผิวสองสีดำแดงรูปร่างสันทัด เข้ามา ช่วยเหลือตัวคุณเรื่องหน้าที่การงานได้ดีด้วยนะครับ และถ้าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือญาติห่างๆเนี่ย ก็จะให้คำแนะนำปรึกษาช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีมาก หรือมีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเข้ามาอุดหนุน สินค้าของตัวคุณมากเป็นพิเศษในเดือนนี้หรือช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้ดีนะครับสำหรับญาติห่างๆที่เป็นผู้หญิงนะ และจะมีผู้ชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้นผิวขาวท้วมนะครับ เข้ามาถกเถียงจุกจิกเล็กน้อยเรื่องหน้าที่การงานกับตัวคุณนะครับ ระวังเอาไว้ด้วย ให้ระวังคำพูดของตัวคุณเองอย่าไป ติฉินนินทาใครในเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้คำพูดของคุณจะเป็นต้นเหตุบางอย่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังคำพูดนิดนึง พูดจาดีอยู่เสมอ การถกเถียงกับคนรอบข้างจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ สุขภาพระวังโรคปวดสายตานะครับ ใช้สายตามากเกินไป เล็กน้อยนะครับ คุณอาจจะมีเหตุต้องตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างทางเลือกระหว่างสองทางในเดือนนี้นะครับ ให้คุณทำในสิ่งที่ใจรักใจชอบ จะสามารถทำได้ดีกว่า นะครับ สถานการณ์เดือนนี้เหมือนกับยังคงหยุดนิ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ รู้สึกอึดอัด เล็กน้อยนะครับ โดยทั่วไปในเรื่องของการเรียนนะครับ ก็ทำนายว่า ครูที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะให้คำแนะนำปรึกษา ที่มีประโยชน์นะครับ หรือช่วยเหลือตัวคุณ ได้ดีในเดือนนี้นะครับ แม้กระทั่ง เพื่อนที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ช่วยแนะนำปรึกษาเรื่องการเรียนได้ดีนะครับ ในเดือนนี้ ระวังปัญหาเรื่องเอกสารต้องละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะไม่เกิดความผิดพลาด ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่มีอะไรจะได้ไม่อย่างง่ายดายทั้งเรื่องการเรียนเรื่องการงานนะครับ แต่ก็ไม่มีการสอบตกอะไรเกิดขึ้นในเดือนนี้ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ระวังข้อสอบยากประมาณ2วิชานะครับในเดือนนี้นะครับ โดยทั่วไปก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก บางคนการเรียนก็หยุดชะงัก เกิดขึ้นด้วยระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจศึกษาเราเรียนนะครับ ในสิ่งที่คุณชอบหรือว่ารัก ก็จะสามารถทำได้ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ การงานการเงินนะครับ โชคลาภสุขภาพการเดินทางในเดือนนี้ยังไม่มีโชคลาภ ก็ยังไม่ควรที่จะไปเสี่ยงเยอะนะครับ เรื่องของความรักนะครับทำนายว่า ตัวคุณชอบนำเรื่องจุกจิกมาบ่นให้คนรักฟังทำให้คนรักรู้สึกอึดอัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ แล้วก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยนะครับ ปัญหาการถกเถียงด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเป็นประจำจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ บางคนมีบุตรมีลูกแล้วระวังมีปัญหากับบุตรเลี้ยงยากหรือทะเลาะอะไรบางอย่างกันนะครับ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ หรือบางคนมีบุตรยากในเดือนนี้ยังหวังเรื่องบุตรไม่ค่อยจะได้นะครับ อาจต้องรอไปก่อนนะครับ บางคนแท้งลูกนะคะเพราะฉะนั้นก็เดินเหินระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าอย่าไปทำแท้งอะไรนั่นเองนะครับ แล้วก็ เดือนนี้นะครับ คนรักเก่าจะหวนกลับคืนมานะครับ แต่พอหลังจากหวนกลับคืนมาเราก็จะมีการถกเถียงในเรื่องจุกจิก เล็กน้อยเป็นประจำคล้ายกับว่าบางอย่างก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ซึ่งปัญหาจะเกิดขึ้นจากตัวของคุณเองนั่นแหละนะครับ ชอบนำเรื่องเก่ามาบ่นให้คนรักเก่าฟังก็เลยทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอย่ารื้อฟื้นอดีตนั่นเองนะครับ และคนรักช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลางในเดือนนี้นะครับ คนรักอาจจะมีคนอื่นมาชอบพอในเดือนนี้ หรือคนรักอาจมีเสน่ห์ในเดือนนี้นั่นเองนะครับ แต่ความรักในเดือนนี้ค่อนข้างจะสุขสมหวังนะครับ เพราะในอนาคตมีเกณฑ์ว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยจะสมหวังในเรื่องของความรักที่สวยสดงดงามแล้วก็โรแมนติกนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวคุณนะก็เป็นคนที่อ่อนโยนนุ่มนวลพูดจาดีนะครับ รู้จักซื้อของขวัญของฝากมาให้คนรัก ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดูดี แต่ในเดือนนี้คนรักก็เป็นคนที่ เชื่อมั่นตัวเองสูงด้วยเช่นเดียวกัน เขาก็จะไม่ยอมแพ้คุณ เหมือนมีมานะทิฐิอะไรบางอย่างนะครับทำให้ระเบิดอารมณ์ใส่คุณในอนาคตก็เลยทะเลาะกัน เพราะเหมือนกับว่าคุณจะนำเรื่องจุกจิกอะไรบางอย่างไปบ่นให้เขาฟังนะครับ ก็เลยทำให้ทะเลาะกันนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นเลิกหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ แล้วก็ไม่นำเรื่องจุกจิกมาบ่นให้คนรักฟังนะครับ ปัญหาทะเลาะเนี่ยจะได้ไม่เกิดขึ้นหรือเกิดน้อยลงนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็แค่ให้ระวังคำพูดในเดือนนี้นะครับ ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปอย่างราบรื่นด้วยดี นะครับ การพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอเสน่ห์ก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยทั่วไปนะครับยังไม่มี โชคเรื่องความรักใหม่ๆเข้ามานะครับ นอกจากโชคเรื่องคนรักเก่า แล้วก็โชคกับแฟนคนปัจจุบันเท่านั้นนะครับสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคเท่าไหร่วิธีแก้ก็คือ คุณต้องพูดจาอ่อนโยนนะครับ เสน่ห์ถึงจะมานะครับ ถ้าคุณไม่พูดจาอ่อนโยนพูดจาดีๆเนี่ยเสน่ห์ก็จะไม่มา นั่นเองก็ขอให้ปรับปรุงตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เสน่ห์ก็จะมากขึ้น ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับ ประจำเดือน กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ